สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมกรนะครับผม วันนี้ก็มีคอนเทนต์อีกแล้วนะฮะ <coughs> นี่ล่าสุดโชคหน้าซีลรั่วนะครับ คราบน้ำมัน นะครับวันนี้ก็จะไปเปลี่ยน ไปซ่อมโชคนะครับที่ร้าน Tzarbikeshop นะครับผมที่หนองจอกนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายตอนขับขี่ให้นะครับพอดี กล้องแบตหมดนะครับ ดูรายละเอียด นี่ อันนี้ไม่ใช่โชค นะไม่ใช่โชคหัวกลับนะครับพอดี อันนี้คือหุ้มเป็นคาร์บอนเป็นฟิล์มนะครับ นี่ กระจายอะเต็มไปหมดอะ ตอนที่มันแตกแรกๆนี่คือเต็มตรงนี้เลยนะ ก็วันนี้ก็ได้เลิกงานยามดีนะครับ ไปอัดน้ำมันโชคใหม่ ก็ จากที่ผมได้ดูคลิปของร้าน Tzarbikeshop นะครับเขาก็ได้ให้ความรู้มาว่ารถที่จอดบ่อยนะครับมันจะมีปัญหามากกว่า ก็คือมันจะแตกง่ายกว่าประมาณ 70% นะครับเพราะว่าซีลโชคอะมันเป็นซีลยางนะครับผม มันไม่ได้ขยับมันไม่ได้อะไรมันก็เสื่อมสมรรถภาพไปเรื่อยๆนะครับ ไปตอนนี้เราก็จะทำการ ไปเปลี่ยน ไปซ่อมกันดีกว่าเพราะว่าวันที่8นี้นะครับมีทริป ไปนครนายกนะครับเราจะเอาคันนี้ไปนะครับแต่ถ้าเราไม่ซ่อมนี่ก็บันเทิงอยู่นะครับ จากที่ขับมาคือแบบโอ้โหขับทรมานมากนะครับปวดมือปวดอะไรไปหมดเลย ต้องจอดพักอะไม่ไหว โชคแม่งแตกแล้วแบบใช้งานลำบาก ต้องรีบซ่อมนะครับผม ตอนนี้ก็แตกข้างขวาข้างเดียวนะครับข้างซ้ายยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รีบทำก็ไม่แน่นะครับข้างซ้ายอาจจะมาด้วยก็ได้นะครับ ก็ร้านที่ผมจะไปนี่ก็คือ ซ่อมโชคเป็นคู่เลยนะครับ ก็ราคา service ก็เป็นราคาคู่นะครับไม่ใช่ราคาต่อข้าง เดี๋ยวเรื่องราคาอะไรยังไงเดี๋ยวผมว่าไว้ใต้คลิปนะครับเอ้ยท้ายคลิปดีกว่าเขียนรวน <laughs> เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะครับว่าราคาอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็ จะไปละ อีกนิดนึงก็จะถึงร้านแล้วนะครับ ไปเดินทาง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับจากปทุมมาถึงหนองจอกนะครับผม ก็มาถึงร้านรุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มหนองจอกเหมือนกันด้วยนะครับ นี่ <coughs> นะครับ ก็ผมสังกัดอยู่สายบันเทิงหนองจอกนะครับ ก็ร้านนี้อยู่หนองจอกพอดีนะครับใครที่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือมาทำอะไรก็แล้วแต่เลยมา service เกี่ยวกับรถนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นสายบันเทิง ลดให้ 10% นะครับผม ไปต้องจัดแล้วล่ะ นี่นะครับ ข้างในมีของแต่งเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูของแต่งข้างในนะ นี่โซนน้ำมันเครื่องก็มี นะครับ อันนี้เฮ้ยมีน้ำมันเครื่องที่ผมไป เปลี่ยนที่อยุธยาด้วยเห็นพี่เขาบอกว่าเขาเป็นคนนำเข้ามาขายนะครับ นี่สีเทาเนี่ยนะครับ แล้วก็มียาง การเกียร์ก็มีการเบรกก็มีนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟท้าย โซ่สเตอร์ นี่ ของแต่งเพียบ ไฟเลี้ยวแน่นๆ นี่มีแบบไอ้นี่ด้วยติดโชค เนี่ยอันนี้แบบติดโชค <coughs> นี่ r15 ตัวเก่า อันนี้ r15 ตัวใหม่ อันนี้รู้สึกจะเป็น R3 อ่ะ อันนี้ Ninja 400 ZX อันนี้ M Slash อันนี้ CBR มี Z ก็มี Ninja 300 CBR Yellow MSX ก็ใส่ได้ CBR ก็ใส่ได้นะครับ มีเพียบอะ ก็ประมาณนี้ครับร้านนี้ถือว่าครบวงจรนะครับสำหรับใครที่อยากจะ service หรืออยากจะตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ZX รอจัด ไป ก็ระหว่างนี้ก็รอพี่เขา service รถให้เราขึ้นกัน
Walking through all the Dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you. You make me feel so. When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ service เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดนะครับผม ทั้งหมดนะครับ ก็นี่ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรรั่วแล้วนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ mark จุดนะครับ กันน็อตคลายกันอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สองฝั่งเลยนะครับ ก็ขับมาแล้ว1วันนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ขับสบายเหมือนเดิมนะครับผม ก็เพิ่มเติมก็คืออันเนี้ยไอ้ข้างเนี้ยของผมสีแดงหลุดหายไปแล้ว <laughs> นะครับ พี่เขาก็เตือนแล้วแหละว่ามันอาจจะทำให้กาวหลุดได้นะครับ หลุดจริงๆนะครับผม ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหนึ่งก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็เลยได้ของใหม่มานะครับ คู่นี้ก็ราคาประมาณ 570 บาทนะครับผม ใน Shopee นะครับผม ซีโร่ อนาคตอาจจะเป็น โอลินก็ได้นะฮะ <laughs> ก็ไม่มีตังค์ซื้อโช้คแท้นะครับผม ก็เลยต้องใส่อย่างนี้ไปก่อนนะฮะ ไม่แน่นะครับ อนาคตอาจจะมานะฮะ โช้คแท้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เซตอะไรเรียบร้อย ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็ราคาทั้งหมดนะครับ ถ้ารวมค่าน้ำมันโช้คนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ล้างอะไรให้เสร็จสรรพเลยนะครับ แกนไส้ในอะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ที่รวมทั้งหมดเลยนะ รวมค่าแรง ถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกสายบันเทิงนะครับ ก็จะลดค่าแรงให้ 10% นะครับ ค่าแรง 1,000 บาทนะครับ ลดไป 10% ก็จะเหลือ 900 บาทนะครับผม ก็เบ็ดเสร็จรวมตัวกันฝุ่นด้วยนะ ตัวกันฝุ่นเข้าโช้คนะครับ ก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 2,100 นะครับ ลดไป 100 ก็เหลือ 2,100 จริงๆมัน 2,200 นะครับ
ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ล่าสุดผมก็เพิ่งเปลี่ยนเบรกไปด้วยผ้าเบรก แนะนำเลยของเบนเน็ตนะครับผม ก็ใน Shopee เหมือนกันคู่ละ2ล้อนะเอ้ย2ฝั่งนะ ก็อยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทนะครับผม ก็ถือว่า เป็นเบรกที่น่าใช้เลยนะครับ ผมใช้มาเรียบร้อยแล้ว เบรกมาวันหนึ่งแล้วก็หนึบเลยแหละแต่ว่า ตอนผมเปลี่ยนเองอ่ะก็คือเนี่ย มันก็จะหนืดๆหน่อยเพราะว่า ผมดันตัว ลูกสูบโชคอ่ะเอ้ยลูกสูบเบรกอ่ะมันดันได้ไม่สุดนะครับพอดีมันค่อนข้างฝืด แล้วก็เบรกมันก็เต็มๆด้วยมันก็เลยหนีบจานนะครับเดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งก็คงจะดีขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ เห็นอะไรไหม ยางหลังมานะครับ ตอนแรกใส่เปลี่ยนแต่ข้างหน้านะครับข้างหลังยังเป็น ยางเดิมอยู่นะครับ ก็คือ คอนติเหมือนกันแต่ว่ามันเสื่อม คุณภาพแล้ว อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปเดี๋ยวล่าสุดจะเปลี่ยนอันนี้ด้วยนะครับเพราะว่า วันอาทิตย์ ที่จะถึงนี้ผมจะมีออกทริปนะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ยังคงเป็นคอนติเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าหลงรักแบรนด์นี้มากๆนะครับผม ไซส์เดิมนะครับ190ขอบอะไรวะ <coughs> จำไม่ได้ ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง คอนตินะครับ190/55 ขอบ17นะครับผม เพิ่งเบิกมาเลยนะครับ ก็ จากประสบการณ์นะครับก็คือใช้ดีมาก นะครับยางค่อนข้างนุ่มนะครับผม ยางนุ่มมากนะครับ แล้วลายมันสวยด้วยโคตรชอบอะ ลายเหมือนไนกี้ <laughs> ติดฉุก นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะไป เซ็ตโช้คเปลี่ยนน้ำมันโช้คนะครับน้ำมันโช้คเขาก็จะมีเกรดให้เลือกด้วยนะอย่างเช่นโอลินเอยน้ำมันเครื่องอะไร น้ำมันโช้คอะไรเอยอะไรพวกเนี้ยเขามีแบบพร้อมแล้วก็อย่างในคลิปเนี่ยก็เห็นว่าเขามีอะไรแต่งนู่นนี่นั่นก็คือ service ครบวงจรนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจจะเข้าไป ที่ร้าน walk in เข้าไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องจองคิวไว้ก่อนครับก็คือพอดีลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จองคิวไว้ก่อนอย่างผมเนี่ยจองคิวไว้1วัน ก็นัดอะไรเรียบร้อยก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ต้องนัดจองคิวอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไม่เสียเวลาของท่านจนเกินไปนะฮะ <laughs> ก็คือถ้าเกิดจองคิวแล้วพี่เขาก็จะล็อกเวลาแล้วพี่เขาก็จะทำให้เลยนะครับ ก็ผมไปทำตั้งแต่ 10:30 นะครับไปถึงนู่น 10:30 ก็เสร็จประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับการทำโช้คเพราะว่าพี่เขา clean ให้หมดเลยนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับร้าน Tzarbikeshop นะครับ อยู่กรุงเทพนะครับหนองจอกนะครับ เอ้ยอยู่มีนบุรีนะครับหนองจอก ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ครับ บริการดีเยี่ยม นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ บอกต่อครับ ของดีบอกต่อ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องธรรมกรนะครับผม ก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี ออกทริป แล้วก็ถ่ายทริปการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ทริปนี้ก็บิ๊กไบค์ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยต้อง service อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อการเดินทางที่ปลอดภัยนะครับ มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่ ไม่น่าภิรมย์นะฮะ ก็ไปเสร็จก็ สำหรับใครที่อยากจะออกบิ๊กไบค์นะครับ คือคุณต้องคำนวณให้ดีๆนะครับว่าการที่คุณจะออกบิ๊กไบค์เนี่ยคุณพร้อมหรือยังนะครับ เพราะว่าบิ๊กไบค์มือสองอะถามว่าราคาถูกไหมถูกนะครับ <coughs> สมัยนี้ราคามือสองถูกมากจับต้องได้ แต่คุณต้องคำนึงถึงค่า service ด้วยนะครับ เพราะว่ารถมือสองยังไงก็ต้องได้ service นะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย จะรถใหม่จะรถเก่า ถ้าเรา service ถึงอยู่กับเราได้นานแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิด service ไม่ถึงอาจจะมีอะไรตามมาจุกจิกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ on คาดว่าจะ on วันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์เย็น ก็ช่วงนี้ก็กำลังตึงๆเลยนะครับ เรื่อง ทหารไทยกับ ไอ้เขมรนะครับผม ก็ขอส่งกำลังใจถึงทหารไทยทุกท่านนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยกันในทุกเหตุการณ์ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอส่งกำลังใจให้นะครับผมจากช่องธรรมกรนะครับ